ในทุกๆเช้าที่กูต้องแบกร่างกายออกไปทำงาน บอกคนที่รักจะรีบกลับให้ไวๆกลับมากอดกันนานๆ ก่อนที่เราจะไม่ได้กอดก่อนที่คำถามที่ยังคาไม่ได้ตอบ ก่อนใครสักคนในครอบครัวจะหายไปตลอดกาลโดยที่เราไม่ได้บอก ไม่มีรางดีหรือว่ารางร้ายนี่คือความฝันหรือแค่ความคล้ายยืนมองพระอาทิตย์บนสะพานไม้มีเงินเป็น10 ล้านแต่ก็ไม่ดูว่ายมทูตนั้นจะต้องการไหมขึ้นได้ก็ต้องลงได้ดินสอทู่หักเหลามันก็คมได้ขนาดสีเบยคูมันยังทนได้เศรษฐีที่เคยรวยมันก็ยังจนได้โลกนี้ไม่มีความแน่นอนศิลปะในอินเทอร์เน็ตมีค่ามากกว่าแท่งทองคำสอนที่แม่กลั่นแม่กรองทำให้ตอนนี้กูมีวินัยยิ่งกว่านักเตะแข้งทองจัดไปบอกกับตัวเองว่าต้องถึงหลักชัยถึงแม้สถานการณ์ที่เจอของกูจะดูขัดใจตัดไป ไม่อยากมีปัญหากับใครกูเกลียดเรื่องหนักใจ
จุดหมายยังคงชี้นำทางตอนที่ไป You know that I got families ไม่ว่าก้าวไปที่ใด ครอบครัวกูมีเท่านี้มันก็พอมากับใจและโลกไม่มีเวลาเหลือให้เรารอคนที่บ้านไม่รู้วันพรุ่งนี้เทวดาจะเอาไปไหมแค่รู้ต้องใช้ทุกเวลาทุกวันให้มันไวไวคุยกับทุกๆคนว่าจะตายก็ต้องตายถึงเวลาคงต้องไป
เชีย
ช่างมันใครไม่เข้าใจ
กูจะ fuck กับทุกอย่าง fuck ปัญหา fuck ภาระเกลียดกันเป็นคนสาธารณะ fuck ให้กับคนที่พยายามเอาชนะและกูพร้อมที่จะ fight ถ้าปัญหาจะปะทะและกระจายทั้งสี่ห้องกูมันร้อนกว่ากระทะทำความเข้าใจกับคำว่าอารยะไม่ต้องมีศักดิ์หรือมีคนคารวะขอแค่ข้าวสวยบรรจุในภาชนะต้องอิ่มท้องมีน้ำตาแต่เดินไม่มีสิทธิ์ร้องปัญหาเข้ามากี่อย่างกระจัดมันเลยกูพร้อมควิดเพราะว่าเข็มนาฬิกานั้นมันไม่มีสิทธิ์ย้อนกูไม่สนจะคิดผิดคิดถูกกูไม่ไว้หน้าใครถ้ามีใครคิดขู่ขอบคุณครอบครัวและขอบคุณแฟนเพลงและขอขอบคุณตัวเองที่กูยังมีชีวิตอยู่
จุดหมายยังคงชี้นำทางตอนที่ไป You know that I got families ไม่ว่าก้าวไปที่ใด ครอบครัวกูมีเท่านี้มันก็พอมากับใจและโลกไม่มีเวลาเหลือให้เรารอคนที่บ้านไม่รู้วันพรุ่งนี้เทวดาจะเอาไปไหมแค่รู้ต้องใช้ทุกเวลาทุกวันให้มันไวไวคุยกับทุกๆคนว่าจะตายก็ต้องตายถึงเวลาคงต้องไป ช่างมันใครไม่เข้าใจ
เราทุกคนมีค่านะ อย่ากลัวที่จะพูด อย่าคิดว่าตัวเองต้องทนกับความเจ็บปวดคนเดียว ถ้าเธอเจออะไร ที่รู้สึกว่ารับไม่ไหว ครูอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆ มีครูอีกหลายๆคน ที่พร้อมจะรับฟังและช่วยเธอ ครูไม่อยากให้ใครต้องจากไปเหมือนขวัญอีกนะลูก